ครีมขัดผิวเพิ่นน่ะเนาะ
ระวัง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 
โอ้
อืม เออ
มันเป็นสครับ
อ่ะคือนิ่มแท้นี่
มันเป็น
ครับ
มันเป็นสครับมันบ่แม่นสบู่
ใส่
เป็นจั่ง
แหละ
สองบาท
ใดสครับแบบใด
มันเป็น
ใส่สองบาทก็เบิดเลยนี่
ขัดผิว
เป็นอัน
อืม
แล้วก็อัน
ข้างในมันเป็นเป็นอิหยังก่อน
มากกว่าสิบห้านาทีมันเป็นกลิ่นบรอกโคลี
จะไปหับมาแต่ไสอันนี้
อื
หึ
ม
หับมาแต่ไส
จากนครหลวงเวียงจันทน์ลงกับ
แล้วผู้ใช้นี่แต่ผู้ขายนี่ใช้บ่ซันนี่
ใช้อยู่บางทีก็บ่ใช้ย้านมันขาดทุน
<laughs> จ้ะ
<laughs> อย่าขาดทุน
อ
โดยมันสิบ่ได้กำไร
ืม ข้างในมันนี่เป็นกาแฟบ่นี่ เบิ่งบ่สะนวนเดี๋ยวข้อยสิแกะเดี๋ยวข้อยสิเอาเลยตัวนี้เนาะสิแกะลงเบิ่งเด้อ
หอม อยากออกแบบมะพร้าวแหน่เป็นอัน
บ่โธ่
กาแฟ
อืม หอมแท้นี่สะนวน บัดนี้ค่อยพี่น้องเอ้ย อ๋อเจอไผเด้สานี่
ไปใช้ละนะ
เนาะ โอ
ไปใช้ไป้ใช้
โอ้ยระวัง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  ระวังระวังโอ้ตาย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 ระวังระวังระวัง
ขับรถเองได้เฉยนี่เนาะ
ปอ ฮะ สบายดีสบายดีป้าลุงในลูกน้องปิงสบายดีป้าลุงในลูก
สบายดีได้อล่ะ
ป้าพากันไปแต่ไสนี่
มาแต่เฮือน
มาแต่เฮือนอ๋อ โอ้
ขับเลยจากมือละนี่
สาม
สามมือเลย ให้ช้อน
ป้า
โอ้ผู้นี้บ่ช้อนนะ
ป้าน้องปิงขับรถจักรเป็นผู้นะ ป้าตีนถึงลินอยู่อันนี้ฮึ
โอ้ เราอยู่หลายกูคนนี้เด้
อาเมนบ่
เราตัวน้อยซื่อมัน
เออหลายกว่าน้องปูปลาอีกบ่
แม่
เออหากะฮู้เด้นี่
อืมเธอ เอาอย่างเด้มาล้างรถใหม่นี่
หืม
ฮะเอายังล้างรถใหม่นี่ เอาน้ำส้มน้ำหยังมาล้างนี่บ่
<laughs>
ฮะ นี่บ่
สิไปซื้อน้ำส้มอีกแล้วเดี๋ยวนี้
น้ำส้มมาล้างบ่ล่ะ อ่า
ป้า
เอี่ยมเอี่ยมเนาะสาวมก งามแท้นี่
เพิ่นมาให้มื้อใดล่ะ
มื้อซืน
อืม งามแท้นี่สาวนวลคิ้วกุ้มๆอันนี้
งามหลายงามหลายมีคิวอยู่
มาแต่ไสสาวพวมหันน่ะเอ้ยเห็นน่ะ โอ้ อืม
บัตรยังบัตรเติมเงิน อื
มาเติมเงิน
มกินข้าวกินน้ำได้บ่ล่ะ
อ่ะอ่ะนั่งอยู่
กินแล้ว
ผู้หนึ่งนั่งผู้หนึ่งยืนเนาะ
<coughs> แตกต่างคือแบบนี้คือแบบแซลมอนกับแซล
เป็นจั่งใด ฮะ
<coughs> คือแบบแซลมอนกับแซลมกเด้ผู้หนึ่งยืนผู้หนึ่งนั่ง
โอ
เออ
้
เอานั่ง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 น้ำกันนี่แหละ
หมาไผสายนี่
มาน้องแล้ว
อื
อืมมานำผู้เจ้า
ม
อ้าร้อนบ่
ยังกินอยู่
อืม
ดีใจนำเด้อได้รถใหม่
อ่า
ถือว่ามือแรกก็แบบขับได้เลยเนาะเพิ่นก็ได้
น้องปิงเป็นคนสอน ว้าน้องปูปลาก็เก่งเนาะ
ตำตำอิดนะสุกแล้วเนาะสุกมาแต่พูนแต่ยังโซสุกมาฮอดนี่ล่ะ
<laughs> หลุนสุกเลยนะ
<laughs> เมื่อยแล้วทางนี้บอกว่าเมื่อยแล้ว
อืม
อันนะถึงหมอกิ่งบอกว่าเมื่อยแล้วก็
ได้มาน้อยออกดูลูก
น้องก็ลองขึ้นเบิ่งแล้วก็ลองขับเบิ่งก็พอได้
ได้ออกดูอันนี้
อืม
ฮะ
ได้ออกดูอันนี้
อันนี้นะ
เออได้ออกก่อนดู
ไม่ใช่ต้องไปไปไปเชะ เป็นคือกันเลย
เจ้า
<laughs>
แล้วน้องอะไร
อืม มื้ออื่นเจอน้องปูปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เนาะ อ่า
ผูกแขนนะบ่รถใหม่
คุกแล้ว
ผูกแล้ว
อืมล้างเรียบร้อย
อืมล้างดีกว่าทีหลังนะ สิท่ากินได้มื้อนี้
เนาะ
<laughs> เนาะนี่เด้นี่ หมู่เจ้านี่มีไก่หลายอยู่
ว้าว
ชวนเรามาต้มไก่เหรอ
กินแนวอื่นได้กินต้มไก่ได้
ป้าน้องปิงก็ขับรถจักรได้เสียเนาะป้าผู้น้อยๆหนึ่งกัน เป็นได้ได้
มึงขับเป็นบ่เสี่ยว ขับเป็นอยู่
อืม
น้อยน้อยแต่กายแต่ใจใหญ่ได้
อืม แม่นเนาะจักปีแล้วน้องน้องปิงนี่
สิบสี่ปี
อ๋อน้องปูปลาก็สิบสี่บ่
สิบสาม
โอ้ผู้นี้เป็นเอื้อยแต่เราเป็นผู้น้อยเนาะ
อืมเดินปีหนึ่ง
มาเห็นว่าน้อยสามารถจัดของเราคนเหงาได้
อื ม
อืมแท้
เลย
บ่ได้นั่นแน่นอนล่ะ
หึ
บ่ได้ย้านได้บ่
<laughs>
<laughs> เราเก็มบ้องเลยอัน
งาม
แม่น
งามบ่เจ้า
งาม
เอองามเด้สาวเก็มบ้อง
อืม
ยิ้มก็หวานเด้
สีรถก็งามเนาะป๊าดโต คิ้วกุ้มๆมาเอ้ยคิดว่าคิ้วหยังเอ้ยว่ะเอ้ <laughs> อาผู้ใดเอามาให้ล่ะ
ลุงลี
อืมลุงลีเพิ่น มาให้ฮอดเรือนพี่บ่
เพิ่นส่งฮอดเถียงลุงโซนำเพิ่นว่าอย่าเข้ามาเรือนย้านเพิ่นบ่ถือกับแม่เบน
อืม อืม
อืม
เอ้าจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะความฝันอีหล่าปูปลาเป็นจริงแล้วบัดนี้
อืม
ก็ได้มีรถมีรางไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
อืม
ค่อยไปค่อยมา
บ่ขี่ดอกมันใกล้ มันใกล้บ่ขี่ดอก
โดย ขี่จั่งซั้นล่ะรถถีบ
อืม
บ่ขี่ย่างเอาก็ได้
หรือย่างไป โอ
ย่างเอาประหยัดน้ำมันลงไปเนาะ
้เพราะบ่ได้ไกลปานใด
โดย
เอาไว้เอาไว้เป็นเวียกเป็นงานเนาะ เรียนรถนี่จักมื้อจั่งเป็น
มื้อเรียน มื้อเดียว
โอ
ป๊า
้
ก็ขี่เป็นก็ขี่
ดโธ่
เก่งแท้นี่
ออกมาได้อยู่
แสดงว่าน้องปูปลานี่ใจเติบเดะนี่เนาะ หรือว่าเคยจับมาก่อนบ่หรือแบบใดหรือว่าบ่เคยจักเทื่อ
แต่ บ่น้องเคยแต่จับรถไฟฟ้าน้องจับรถจักรบ่ได้น้องย้าน
อืม
อืม
<coughs> แท้จริงนึกว่ามันสิเข้าหนักบ่หรือว่ามันหนักแท้ๆมันก็ ธรรมดา
อืม ป๊า เว้าได้ก็ใจดีเนาะ เจ้าก็สะนวน
โอ้ไกล
แม่นแม่น
เก่งอีหลี <laughs> คัน
เก่งเก่งเก่ง
สาวมุกนี่ยังย้านเดะขับรถเนาะ
โอ้เรียนเด็กๆนี่สั่นเลย
แรกแรกนี่ ข้อยเรียนตั้งสองสามมื้อเพื่อข้อยสิได้ <laughs> แสดงว่าน้องปูปลานี่ป๊าโต
<laughs>
ใจอีหลี
มื้อเดียวบ่ <coughs> สุกมาแต่ฮอดหั้นบ่มึสุกมาแต่เทิงโซแต่วิดเมื่อยแรงแล้วก็ลองขับเบิ่ง
เรายังเรียนมื้อเดียว เอื้อยเราสอน
อืม เก่งเนาะ ป๊าโต อะ ดีใจดีใจนำหลายๆเด้อเนาะ ความฝันเป็นจริง
คิดเบิ่งแหละบางคนก็เขาขาสั้นเขาคือขับได้วะ
อืม
ตัวเองขายาวขับบ่ได้ลองเบิ่ง ได้เฉย
<laughs> แล้วเป็นแนวใดหลังจากที่ขับแล้วมีความรู้สึกแนวใด
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดยที่ขับรถเองได้
อืม
ขับรถเป็นแล้วสำเร็จแล้วไปไสก็ได้บัด
อืม อา ล่าสุดนี่ไปไกลมานี่ไปฮอดไสล่ะ เข้าฮอดแล้วบ่ ออกฮอดแล้วบ่เนาะ
น้องอ้อมจักได้เทื่อแล้วน้องพาอีแม่ไปล้างรถอยู่วัดพู้นนี่ อีแม่เลาขับบ่เก่งแล้วก็น้องขับเองแล้วก็ซ้อน
เออ อืม
ล้างล้างน้ำมนต์บ่ โอ
อืม ไป้สูดรถเนาะ อ่า
โดย
รดน้ำ
มาเฮงเด้ อาโต แต่ตลาดได้เคยไปแล้วบ่อีหล่ะ
ตลาดไส
ตลาดใหญ่เคยบ่
ยัง
ยัง
บ่กล้าไปรถหลายบ่
มีเงินก่อนสั่งไปกับอีแม่ก็ได้
อืม มีแต่
อืม
แม่เราขับบ่ได้ดอกรถนะเราขับมีแต่เบรกกับเบรก
เออ
เราขับเข้าไปบืนเบรกบืนเบรกจักเราสิฮอดไส
โหด่วนเด้เนาะ เออ อืม อืมๆ
บ่มีหยังขวางหน้าก็อย่าขอแต่ได้เบรก
เบรก
<laughs> ผู้ทางหลังนี่สิหัวด่วนกว่าเนาะ
เออ
แต่ว่าถ้าเราขี่ไปไฟไฟแดงก็
สูตรเราแบบนั้นอืม
ถ้ายันทางหลังแล้วเขาสิเจ็บญ้อน
อืม
สูตรเราแบบนั้น
ก็เลยว่ามาแม่ลองขับเองว่าครึ่งเพิ่นได้เฉย
อืม แม่เจ้าขับเบิ่งแล้วบ่นี่ อืม ขับ
ขับก็มีแต่เบรกก็เลยบอกว่าแม่บ่ต้องขับก็อย่ามาสิขับเองว่ะก็เลยสอนเพิ่นไป
<laughs> อืม
อื ม
ถือว่าเก่งเติบเนาะ
ถือว่าแข็งอยู่แล้วบัดเติบไปเติบมาได้เลย
โดย อืม ก็มีแต่ว่า
โอ้ยเย็นมาอยู่นี่
รักษาบรวัตหมั่นเพียรเอาเนาะ เพราะว่ารถอันรางเพิ่นซื้อให้แล้วก็
โดย
เบิ่งแยงเอาอีหล่าเอ้ยบัดนี้
โดย
อืม รักษาเอา ยามมื้อคอกมื้อคืนก็ใส่กุญจงกุญแจไว้เนาะ ย้าน
อืมความปลอดภัย
เพราะว่ามันประตูหงประตูรั้วก็บ่มี
อืม
มีแต่อันนั้นเอาอันตาข่ายดึงไปหั้นแล้วก็เกี่ยวไว้ซื่อแล้ว อืม ซื้อกระจอกกระแจเนาะมาล็อกไว้
โดย
จะไว้ใช้สลดไว้หลังบ้าน
ข้างบ้าน
ข้าง
มันเอา
อืม
ห้องน้ำ
ขึ้นบ่ได้นะเออมันหนัก
เอาไว้ข้างหลังห้องน้ำบ่ อืมไปไว้ทางนั้นได้ส่งๆแน่
อืม โดย
แต่มันก็ปลอดภัยเดะ มันบ่เป็นหยัง
อืม
เออบ่เป็นหยังดอก
แต่แม่ก็อยากเอาขึ้นเรือนแหละมันเอาขึ้นบ่ได้
อืม
อืม
มันสูงเนาะ
โดย
มันสูงกับอีหล่าก็เพิ่งจะเรียนรถแล้วก็ย้านเด้อ
อีแม่แฮ่งเต็กเอาแฮ่งเอาขึ้นบ่ได้
อืม
อืมขับขึ้นแล้วบ่
เจ้า ขับขึ้นบ่ บ่ย้านมันแบบมันงอยลงมาแบบนี้
อืมยังเอาบ่
อืม
เพราะว่าคันไดมันแบบเอาไม้แป้นมามันก็อ่อนมันรับไปรับน้ำหนักรถบ่ได้
ได้เนาะ อืม
มันก็เลยขึ้นบ่ได้
เอาคือว่าอั่นเห็นในคลิปแม่บุญมานั่นคือสิขายเครื่องออนไลน์บ่
โดย อืม
ขายแล้วน้องขายสครับขัดผิว
ขายหยังอันนั้นน่ะ
โอ
โอ้
ตาสนใจแท้
สบู่บ่
โดยมันเป็นสครับขัดผิวขัดขี้ไคลขัดอันนั้น
อืม
เออ
ออก
อันนั้นของเจ้าบ่ไปโฆษณามื้อน่ะโอ
โอ้้ยี่ห้อหยังอีหล่ะ
ฮะ
มีเครื่องแล้วบ่ตอนนี้นะ
มี
กระปุกเท่าใดขายนะ
สิบเก้าพัน
อา
บ่ให้อันน่ะหมู่นี่น้องหยังเกาะ
ใช้เมื่อเอามาลองเบิ่งดูหั้น
ขัดผิว
มาเอาดู
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวสิอุดหนุนช่วยนะนี่มาเบิ่งดู
อ๋อ <chuckles>
<laughs> นี่สิให้ทางน้องปูปลาเพิ่นเมื่ออั่นเอาสครับมาเบิ่งเนาะเพราะว่าเอาเลยสิเป็นวินได้บาดนี้
เย็นค่อยไปค่อยมาเด้อขับรถน่ะอย่าเล่นไวแม่นอยู่ดอกมันพาเราไปแต่แต่เราเร่งไวมันก็ไปไวเด้อ
ใจเย็นเด้อ เออคนกับรถเข้ากันดีเนาะ
อืมเพราะว่าน้องผู้
อาระวังเด้อระวังเด้ออีหล่าเด้ออืมเริ่มขายออนไลน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอิหยังนี่ระวังเด้อเหยียบโอ้ระวัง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 โอ้โอ้
แก้วเด้อ <chuckles> ลองล็อกคือ
<laughs> ถือว่าเก่งเติบเนาะนี่ป๊าดเด้อไปแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อเอาสครับขัดผิวมาว่าซั่นอามาแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมไส
มาแล้ว
ป๊าดเด้อ
ป่า แบบใดเด้ครีมขัดผิวเพิ่นน่ะเนาะ
ระวัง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 
โอ
อื้ ม
โอ้เจ้าน่าสนใจว่ะ
เออ ไสๆมาเบิ่งดูมาเบิ่งดู
ยังมีมีน้อยบ่
ตอนน้อยๆหนึ่งเลยมันก็ดีส่ำไหน
อืม อืมใช้สำนวนจับกล้องให้ข้อยแหน่ได้บ่เด้อเบิ่งเด้อเข้าไปเบิ่งก่อน
ฉันว่านายกขึ้น
อาเป็นสบู่บ่อีหล่ะ
เออมันเป็นแบบมีออกจากฝั่งจาก
ฮะ
โอ้ขัดผิว
อาอ้าวเบาแท้นี่
หือ
เบาแท้นี่
ก่อนมันน้อย
เบา
<laughs>
เป็นสบู่บ่ล่ะ
มันเป็นสครับ
อ้าวคือนิ่มแท้นี่
มันเป็นแบบ
อ่า
มันเป็นสครับมันบ่แม่นสบู่เด้
ใส่
เป็นจั่ง
เอื้อย
สองบาท
ใดสครับแบบใด
มันเป็น
ใส่สองบาทก็เบิดแล้วนี่
ขัดผิว
เป็นอัน
อืม
แล้วก็อัน
ข้างในมันเป็นเป็นอิหยังเกาะนี่
มากกว่าสิบห้านาทีมันเป็นกลิ่นบล็อกเคอรี่
จะไปหับมาแต่ไสอันนี้
อื
หึ
ม
หับมาแต่ไส
จากนครหลวงเวียงจันทน์น้องก็ไปรับเอาอยู่นี่ อยู่ในหน้าบรรทัด
อืมเปิดเจ้าเปิดบิลจักก้อนนี่ล่ะ
โอ้
สิบ
สิบก้อน
เก่งแท
ขายไป
้
ขายไปได้จักก้อนล่ะ
หกบ่
เป็นแม่ค้าน้อย
หยุด อยู่นี่หกขายไปได้สี่ก้อนแล้วมั้ง
อื
เอามามื้อซืนนี่แหละ
ม โอ้ เนาะขายดีเด้นี่ เจ้าเฮ็ดแนวใดน่ะคือเปิดใจอันน่ะอันเอาบิดอ่าเอาแบรนด์นี้มาขาย
หาได้ขาย เห็นเขาขายดี
อืมเขาเจ้าใช้แล้วมันขาวบ่ อื
มันใส
ม แล้วผู้ใช้นี่แต่ผู้ขายนี่ใช้อยู่บ่ซั้นนี่
ใช้อยู่บางทีก็บ่ใช้ย้านมันขาดทุน
<laughs> จ้ะ
<laughs> อย่าขาดทุน
อ
โดยมันสิบ่ได้กำไร
ืม ข้างในมันนี่เป็นกาแฟบ่นี่ เบิ่งบ่สาวนวลเดี๋ยวข้อยสิแกะเดี๋ยวข้อยสิเอาเลยตัวนี้เนาะสิแกะลงเบิ่งเด้อ
หอม อยากออกแบบมะพร้าวแหน่เป็นอัน
ป๊อโธ่
กาแฟ
อืม หอมแท้นี่สาวนวล
แม่แม่ตอบแล้วจนเว้าบ่ได้สำนวนนะ
ตอมเกลือเลยเห็นเนาะ
ป๊
เฮ้อ
บ่อนตอมตอมหน่อยตาพอ
า หอมหอม
เอาเอาไปใส่เบิ่งเจ้า มันดีกว่าสิมาหนูเนาะ
หอมแบบ กลิ่นกาแฟผสมมะพร้าวอะนะ
กัดกันเลย
อืม
<laughs>
เรายังคิดคือสำนวนหั้นแหละอยาก
อันนี้นั่นให้ข้อยใช้สอง
แม่กาแฟบ่
สองบาทเบิด
แม่กาแฟบ่
อยากออกกาแฟนี่อยากเป็นมะพร้าวนี่
กาแฟผสมมะพร้าวอะนะขอยเบิ่ง
กับบลูเคอรี่มัน
ข้อยใช้นี่สองบาทเบิดนี่ก้อนนิ่มๆเดะ
เหมามาเลยซะนะ
อืม
นิ่มแล้วของมันเป็นสครับ
เนาะเอาปูปลา
บ่ข้อยสิอุดหนุนช่วยน้องเพิ่นเนาะแบบว่า เอามาลองเบิ่งก่อนถ้าว่าใช้แล้วแบบ
มันก็นิ่มนะ
มันใสขึ้นแล้วก็สิมาเอา มาเอาอีก
ทุหน้าบ่
ตอบโจทย์
ใส่บ่
หน้าก็ใส่ได้แขนขาก็ใส่ได้หมด
อืม ใช้ได้ทั่วร่างกายแหล้วเนาะฟังเว้านี่เนาะ อือได้เบิดทุกอย่างใช้บ่อนใดก็ขายขาวบ่อนนั้นเนาะ
<laughs>
อืม
<laughs>
แม่บุญก็เอาสองก้อน
มีมีแต่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวบ่อีหล่ะที่เจ้าเอามาขาย
กับไอ้เติ้น มีหลายอยู่
มีหยังแหน่เจ้าเอามาขายซะ
ยังสั่งมาอยู่ยังมีอะนะสบู่ล้างสิว
อืม อันนี้ก้อนสิบเก้าพัน
โดย
ป๊าเอ้ากินกำไรก้อนหนึ่งเท่าใดอีหล่ะ
สี่พัน
กวาน อืมแสดงว่าต้นทุนนี่ก้อนสิบห้าพันนี่เนาะ อืม อันนี้เป็นของไทยบ่นี่ แม่นบ่
โดยแม่นผลิตมาจากประเทศไทย
อืม ช่วยลดความมันของผิวอะ ผิวเรียบเนียนกระชับเปล่งปลั่งนุ่มชุ่มชื่นว่าซั้น
ของ ของไทยแม่นบ่ล่ะ
ดูดซับสารพิษที่ตกค้างระบบผิว
ของไทยล่ะวะ
วิธีใช้สบู่
ของไทยเด้อสาวนวลเอ้ย
โอ้บ่ได้เป็นของลาวเนาะ
สะอาดผิวหน้าและผิว
แม่น เอ
บริษัทไทย
กายโดย
อโตะ
ถูเบาๆลูบ
สสบู่หยังเกาะอันนี้เพิ่นเว้าน่ะ
ไหล่หึ
สบู่หยังเกาะอีอะ
มันเป็นสครับเขาเอิ้นสครับเด้มันบ่แม่นสบู่
โอ้เอิ้นสครับ อืม
โอ๊ยติดใจน้องเข้าห้องน้ำเป็นสองชั่วโมง
อาเป็นจั่งใด
อีแม่เฒ่าว่าเขาไปเฮ็ดหยังอะน่ะผูกผิว
อ๋อโตะ สิใส่ก็บาดนี้แหละบาดนี้
วิธีใช้
เจ้าบ่ลองบ่สาวนวล
อย่างวิธีใช้
<laughs>
ความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย
ก็บ่เห็นหยังนั่นแหละมีแต่แมงหมี่ตอมตาอยู่
อุ๊ยใช้ทั้งได้ทั้งผิวหน้าผิวกายเลยเดะซะ
โดย อืมใส่ได้เบิดสองเลยนี่เนาะเบิ่ง
โดย
สิเอามือลองเบิ่งก้อนหนึ่ง
เอิดบ่อนตอมตอมหน่วยตา
ต้มข่อยผู้เดียวติสาวนวล อุ้ยยังเหลือสามก้อน
อีหล่าหากะเปิดขายครั้งแรกนี่บ่ล่ะ หากะสั่งมาสิบก้อนหากะเบิดไปแล้วหกก้อน
โดย
เหลือสี่ก้อน
โดย
อืม
สุหน้าบ่จะว่า
หน้าก็ได้ผิวกายสู้ได้หมด
โอ
ขายนี่คือขายไป้ได้แบบอันรับส่งรับฝากพร้อมบ่นี่ เอาขาย
เพราะว่าน้องยังอันนั้นน้องยังบ่มีเลขบัญชีน้องขายแบบนั้นบ่ได้ เพราะว่าเขาต้องโอนเด้เอื้อย
โอ้มีแต่ อืมมีแต่ขายแบบป่าวประกาศไป
ขายแต่โพนสิม บ้านธาตุ หลักสิบสอง
อ
ขายแต่สามบ้านนี่ก็แล้ว
ืม แบบคันคือแถวใกล้นี่เพิ่นสั่งแล้วก็อีหล่าไปส่งบ่หรือแบบใด โอ
น้อง้ไปส่งแถวไกลบ้าน
โดยอีหล่าปิ้งปิ้นหน้ามาพี่ล่ะบ่ปิ้นข้างเด้อ
กำลังเลี้ยว
<laughs> โดยเนาะ
อุ๊ยหมากกะบอก
อืมอ่ะอุดหนุนลองเบิ่งก้อนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้อใส่แล้วเบิ่งคันว่ามัน
มันเนียนมันนิ่มก็มาเอาอีก
ใสขึ้นเดี๋ยวสิมาอ่ะสิบเป็นสิบเลยบัดนี้
สาวหมกก็ขาวอยู่เดะ
เออขาวก็แบบสครับให้มันใสขึ้นเด้
ขาวแน่นอน เพราะว่าเอื้อยขาวอยู่แล้ว
ตัวนี้มันดีจ้ะ
<laughs>
ฮะ
แบบอันเกี่ยวกับแบบว่าอันอิหยังดูดซับสารพิษตกค้างระบบผิวช่วยผลิตโอ้ยช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วเผยผิวใหม่กระจ่างใสกว่าเดิมจัดไปซะด้วยตากแดดคือเรานะ
อื ม
<laughs> ผิวผิวใหม่เด้คือเรา
อืมก็คือสีอันนั้นเนาะ
ชูหน้าก็ได้ว่าซั่น
อืม
อาโต
ดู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 เหลือสามก้อน
อันที่กะว่าที่จะเอามาขายนี่มีหยังแหน่อีหล่ะ
หามีสบู่ล้างสิว แล้วก็
อืม
คือแบบ บ่อยากสั่งปานใดเพราะว่ามันแบบมันแพงเกิน เพราะว่าเอามาขายน่ะก้อนหนึ่งสี่สิบเก้าพันย้านบ่มีคนซื้อ
อ
มันืราคาแพงเกิน
ม
แล้วก็สิไปหาซื้อแบบ
เอาตัวราคาธรรมดามาขาย อืม
แพงเกินก็
กับอีหล่าต้องเออลองลองลองเทสอันเป็นพวกสบู่ลดสิวนะพวกอีหล่าเป็นสิวอ่าต้องเทสด้วยตัวเอง
เออน้องก็ใช้อยู่สบู่ลดสิว
อืม แล้วก็วัยรุ่นเขาเลย วัยรุ่นขึ้นใหม่
สบู่ลดสิวบ่
แม่น
มีแต่สบู่เอื้อยโมเมหั้นแหละ
อืม
สบู่โต คือว่าเอื้อยเมเลาก็ขายได
ขายบ่ เออขายเครื่องคือกันนั่นกะ
เอื้อยบ่เห็นเลาโพสต์ลงบ่ซะ
บ่
บ่เพราะว่า
คือว่าเลาโพสต์ทางเฟซเดะเอื้อย
โพสต์บ่
อืม
แล้วใช้เฟซใหม่บ่เพราะว่า
เอ้าใช่ว่าโทรศัพท์รัสเซียแล้วจ้ะ
เลาแปลงแล้วเด้
อ
โอ้แปลื
ม
เฟซเลาตัวเฟซตัวว่าเมเมหั้นเดะ
งแล้ว
เพิ่นเห็นอยู่เพิ่นโพสต์ขาย
อืม โดย
อื้อ <coughs> บ่มีรังไข่มดแดง
อืม
ไปแต่ว่าซื้อได้ขายมันปังๆเด้อ อืมเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้เดี๋ยวนี้เนาะอีหล่าได้สาขายนี่แบบช่องทางใดแหน่ซะนี่
มันขายนี่
TikTok
TikTok น้องก็ขาย ไอ จี น้องก็ขาย เฟซน้องก็ขาย
โอ
อื้ม
ขายหลายทางเนาะ
โดย
อืม
พยายามค้าขายง่ายมือบาดนี้
โดยก็ขายแบบนี้ไปก่อน
แม่น
รถเจ้าก็มีนะ
<coughs> บัดควบประมาณสิบห้าสิบหกจั่งเปิดเลขบัญชีก็จั่งฝากต่างแขวงเอา
อืม
ขายแบบนี้ไปก่อน
ความสามารถของน้องปูปลาแม่นธรรมดากว่า
มันจำมันได้
ค้าขายติ
ข้อยแล้ว
<laughs>
<laughs>
เนาะก็
ถือว่าเก่งเดะ
นับมื้อแหล้วเนาะ
ส่ำนี้สามารถขายอ่าเครื่องได้
โดย เพราะว่าต้องฝึกไว้ อันนี้หั้นเป็นความใฝ่ฝันเลยแม่นบ่อยากเป็นแม่ค้านี่
อืม
อืม
ค่อยเฮ็ดไปแหละ
โอ้ ว่าบ่แน่เดะเนาะ ผู้บางคนก็รุ่งทางนี้ก็มีเนาะ เพราะว่าเห็นหลายคนที่แบบว่า อ่า อายุยังน้อยน้อยก็ประสบผลสำเร็จเรื่องขาย อั่น ออนลงออนไลน์ มีแต่ว่าเราพยายามหมั่นโพสต์หมั่นอันนั้นเนาะ อีหล่าเอ้ย
โดย
อ้าโต
เจ้าว่าใช้แล้วบ่เจ้าเจ้าของก็ใช้อยู่
ใช้อยู่หมดแล้วก้อนหนึ่ง
อืม ขัดหน้าพร้อมบ่อีหล่าเจ้า ชูหน้าพร้อมบ่
ขัดคือกันมันก็
รู้สึกจั่งใดล่ะเนียนอยู่บ่
นุ่ม บัดคันล้างออกมันสินุ่มนุ่มดอก
อ๋อ เจ๊ซะ บ่าวทาสิบ่หลงใหลข้อยเบิดคืนบ่
<laughs> ว่าข้อยงามขึ้นนี่นะ
ลงไหลก็ดีแหล้วเนาะล่ะ
เนาะ ตายโลดบาดนี้
อย่าไปหลงใหลคนอื่น
บ่แล้วสรุปแล้วใส่สครับ
ว่าแล้วเฮ้ยข้อย ข้อยสู้ซะอันนี้ไปหลงใหลคนอื่นก็พอนั่นแหละเนาะ
บ่แล้วข้อยสุกผู้เดียวติเอื้อยข้อยบ่ให้ไผใช้นำติ
เนาะ
เอาเอาเอา
อืม
ให้ขายดีปังๆละเอ้ย
อุ้ย
โดย
โดย
เอ้ยเนาะ
ค่อยไปเรื่อยๆเนาะ ขายของออนลงออนไลน์
โดย
อ่า เริ่มแบบ อ่า เราก็เริ่มชอกหาวิธีทาง
น้องว่าสิสั่งกิ๊บกับน้ำหอมมาอีกว่ะ
อืม
กิ๊บแบบสไตล์วัยรุ่น เพราะว่ากิ๊บมันได้กำไรหลายเดะ เพราะว่าร้อยอันน่ะแสนหนึ่ง
โอ้ อืม
แล้วก็มาแต่งเฮ็ดให้มันงามงาม
โอ้ มาแต่งเอาเองอีก อืม
แล้วก็ขาย
อืม
ร้อยอัน อู้ มาขายสองอันห้า
เออ แบบ อั่น ไปโรงเรียนขายเนาะ เด็กน้อยนะ ติดกับหลอบกับแหลบไปนำโรงเรียนนะ
แม่นแม่น
เด็ก
ขายอยู่โรงเรียนก็น่าจะขายดีมั้ง ถ้าเปิดเทอมนี้
แม่น คันมีถอกมีทุนก็
แล้วก็
อ่า ลองมาเบิ่งเนาะ ก็ลงทุนน้อยน้อยก่อน เสี่ยงเบิ่งแต่ละอัน
ลงประมาณแสนหนึ่งก็พอแล้ว ถ้าน้องขายดีมื้อหน้าค่อยเอามาใหม่
อืม
คือสครับบรอกโคลีแหละ
แม่น
ถ้าหมดก่อนจั่งเอามาใหม่
ลองลองไปเรื่อยเรื่อย ตัวใดมันขายดีก็เอามา
ผลไปเรื่อยๆล่ะเอ้ย
โอ้ย
แม่น คือว่าแหละเราบ่ลองเราก็บ่รู้เนาะ
โดย
แม่น
โดย อา
เหลือแต่ความสามารถ
โดย อืม เอาอีกละ มีเงินทอนอยู่บ่ อืม จะเอามาให้เอื้อยสองก้อนก็ได้มา อืม
สามก้อนเท่าไหร่วะ
หือ
<coughs> สามสิบแปด
เท่าใดบัดนี้
สองก้อนก็สามสิบแปด
เออ อะ
ยังสิบสองพัน
เออ เออ อ่า อุดหนุนสองก้อน
ไปหาเงินทอนบัด
หือ
ยังสิบสองบ่มีเงินทอนดอกมีแต่เงินใบซาว
บ่มีเงินทอน อ่า เบิ่งเด้อบาดนี้ เอาซะเด้ เบิ่งถ้าถามสาวนวลก่อนเด้อ อืม อ่ะก็บ่เป็นหยังคันมีแต่ว่าอันบ่มีก็บ่เป็นหยังมีแต่ว่า ไปซื้อขนมแบ่งกันกินเด้อ <laughs>
อยู่สิบสองพู้น
เด้อ อ่าถือว่าให้กำไรนำก็มีแต่ว่าซื้อได้ขายมาเด้อล่ะเด้อเนาะมื้อนี้ก็พอดีว่าซื้อ
โดย เฮ้ยังเหลือสองก้อนพอดีได้หมู่กูสั่งมึง
อืมเด้นี่
เขาเจ้าจองไว้สองก้อนพอดีหมดไปเอาเครื่องก่อนบัดนี้
บัดนี้เอาไปให้ไผสองก้อนบัดนี้
หมู่เขาสั่งคนละก้อน
อืมพอดีเลยเบิดเลยเกลี้ยงตับเลยบัดนี้อืม
แล้วก็สิอันน่ะสิไปสั่งใหม่แล้วก็ท่าเครื่องอีกมื้อเดียวนึงได้เอื้อย้ก็ฮอดไวแหละ
โอ เด้
โอ้
เออไวเนาะอุดหนุนซอยเพิ่นสองก้อนถ้าว่าใช้ดีใช้คักสิมาเอาหลายๆเลยเมื่อตุนไว้เออ
เอื้อยก็ขายครีมเนาะคือว่า
ขายครีมเอื้อยก็ขายครีมเอื้อยก็ขายไปซั้นแหละเอื้อยก็
เอื้อยก็ทั้งเฮ็ด YouTube นำขายครีมนำก็ได้เงินเด้
แม่นเอื้อยขายครีมแต่ก็ก็พอได้ขายอยู่ไปบัดนี้ก็ทางเอื้อยก็มีแต่สิว่าได้เดินทางกลับเนาะบัดนี้อีหล่าสิไปทางใดบัดนี้
อาสิฟังเบิ่งแหละ
กลับเรือนบ่
โดยบางทีกลับเรือนออกมาซื้อน้ำเย็นบ่ร้อน
เด้อ อือ อืม <laughs> เด้ออากาศร้อนเนาะอีหล่าปิงก็มาลิ้นอยู่พี่
มาซื้อน้ำแข็งใสกินนะกินก่อน
น้องปิงขี่รถยังสามารถหรือว่าน้องปูปลาไปเอา
ไปเอา
อ๋อ
แถมมาลิ้นนำกันก็ไปเฮาบ่ต้องเกี่ยวดอกกับน้ำมันรถ
โดย อืม <laughs> โดยว่าซะมีแต่ว่าได้รถได้รางเอื้อยก็ดีมุกดีใจนำก็มีแต่ว่าไปทางใดก็ค่อยไปค่อยมาเด้อระมัดระวังเนาะบ่แม่นสิว่าโอ้สิ่งเป็นสิ่งได้บ่เอาเด้อเฮ้ย
อู้ ย
<laughs> โดยค่อยไปค่อยมา
ดอกมีแต่เห็นผู้ชายดอกเขาซิ่งน่ะ
โดยมีแต่ว่าค่อยไปค่อยมาเด้อ
ถ่ายคลิปนำเพิ่น
ไปบัดนี้ทางเอื้อยก็สิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะเวลาค่ำแล้ว
<laughs> ยิ้มลงเนาะ
<laughs> โดยอ่ะสบายดีอีหล่ะโด
โดยสบายดี
ยโอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องนะได้อุดหนุนครีมอ่าสครับซอยน้องปูปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ดีมุกดีใจนำอีหล่าปูปลาเนาะที่ว่าเพิ่นได้รถได้รางตามความใฝ่ฝันเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี